สวัสดีค่ะ พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมคริสตจักรวันนี้เป็นวันแรกทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าชื่อนางสาวขวัญหทัย นามสกุลแตงอ่อน ชื่อเล่นชื่อเกตค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันประสบการณ์ ถึงพระเจ้าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ เป็นแพทย์เหนือแพทย์ที่ได้ทรงรักษาข้าพเจ้าค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2000 ข้าพเจ้า ได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ผ่านรุ่นพี่คนหนึ่ง ขณะนั้นข้าพเจ้าศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ ภาควิชาภูมิศาสตร์ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งมาเล่าเรื่องราวพระเยซูคริสต์ให้ฟัง สำหรับข้าพเจ้าตอนนั้น ก็ เท่าที่รู้ก็คือว่า ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีหมดใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่า พี่เขาบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่สร้างโลกนี้และสร้างมนุษย์ พระเยซูคริสต์ทรง ตายที่กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนและฟื้นในวันที่3และทรงพระชนอยู่ทุกวันนี้ แล้วเขาก็ท้าทายเลยนะคะ บอกว่าเราสามารถพิสูจน์เรื่องราวพระเจ้าได้เลย โดยการพูดคุยกับพระองค์ ก็คืออธิษฐานกับพระองค์ หลังจากวันนั้นข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็เห็นประสบการณ์มากมาย ประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะแบ่งปันวันนี้ก็คือว่า พระเจ้าทรงรักษาและแตะต้อง อาการป่วยของข้าพเจ้า แต่เดิมทีข้าพเจ้าจะเป็นคนที่ป่วยง่ายมาก คือสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ป่วยเป็นโรคหวัด ทอนซิลอักเสบ เมื่อช่วงอายุประมาณ 16 ปี ข้าพเจ้าป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล ส่วนตัวข้าพเจ้าก็เป็นคนที่แสวงหาความหมายของชีวิต อย่างเช่น ตายแล้วไปไหน นรกสวรรค์มีจริงไหม มนุษย์เนี่ยมาจากลิงจริงหรือเปล่า พอได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่ รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้า ทรงสร้างโลกนี้ สร้างมนุษย์ พระองค์ทรงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน และพระองค์ทรงฟื้นพระชนในวันที่3และทรงพระชนอยู่ทุกวันนี้ และเราสามารถพิสูจน์เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ได้ง่ายๆ ผ่านการอธิษฐาน หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์มากมาย ที่พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าก็ได้มาหาพระเจ้าที่คริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ก็ เรื่องราวพระเจ้าก็ตอบคำถามในใจของข้าพเจ้าได้อย่างแบบชัดเจนนะคะ ว่านรกสวรรค์มีแน่อะไรเงี้ย พระเจ้าสร้างเรา และพระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรง สามารถช่วยเราได้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกสิ่งอะค่ะ อยู่เหนือความตาย อยู่เหนือโรคภัย ค่ะ เมื่อตอนที่ ย้อนกลับไปที่ข้าพเจ้าป่วยใช่ไหมคะ ช่วงประมาณปี2เนี่ยค่ะ ข้าพเจ้าก็ไป คืนวันนั้นมีอธิษฐานที่คริสตจักร ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจไป มีเสียงหนึ่งพูดในใจว่าเนี่ยถ้าเชื่อ เจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจไปในคืนนั้น แต่ก่อนไปเนี่ยพี่น้องในชุมชน พี่น้องคริสเตียนค่ะ ก็มาวางมืออธิษฐานเผื่อ แต่ก็ยังอาการยังมีไข้อยู่ แล้วก็อาการเจ็บคอก็ยังไม่หาย ก็ไปที่คริสตจักรในค่ำคืนนั้น ขณะที่ข้าพเจ้าร้องเพลงนมัสการพระเจ้า อย่างสุดใจโดยไม่สนใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยเจ็บคออยู่นะ ตัวเองป่วยนะไม่สบาย แต่ใจจดจ่อ ที่พระเจ้า คือ มีพระคำตอนหนึ่งที่รู้สึกหนุนน้ำใจข้าพเจ้ามาก ที่กล่าวไว้ว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้แก่เขาขณะที่ข้าพเจ้ายกมือร้องเพลงนมัสการพระเจ้าอย่างสุดใจ จดจ่อที่พระองค์ ตัวข้าพเจ้าตั้งแต่แขนลงมาค่ะ ก็ชารู้สึกมีอะไรซ่านอยู่ในตัวค่ะ เป็นลักษณะเหมือนมันชาซ่านเหมือนมีกระแสน้ำฉีดเข้าไปในร่างกายอะซ่านและวินาทีนั้นข้าพเจ้าก็หายตัวร้อน โอ้พระเจ้าอัศจรรย์ พระเจ้าพระชนอยู่จริง ข้าพเจ้าสัมผัสได้อะพระเจ้ามองไม่เห็นด้วยตา แต่พระองค์แตะต้องและสัมผัสได้ พระองค์อยู่เหนือคำสรรเสริญ พระองค์อยู่ท่ามกลางคนที่แสวงหาพระองค์ก็จะพบพระองค์ตามคำสัญญา ข้าพเจ้าทรุดตัวลงและโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเยซูคริสต์พระชนอยู่จริงๆ และหลังจากคืนนั้นข้าพเจ้าก็กลับบ้านไป ตื่นขึ้นมาอาการเจ็บคอ คืออาการตัวร้อนหายไปแล้วนะคะ คืนนั้น แต่อาการเจ็บคอยังไม่หายนะวินาทีนั้น แต่คืนนั้นกลับไปบ้านก็นอนหลับอย่างสบาย ตื่นขึ้นมาอาการเจ็บคอหายไปเลยค่ะ หายไปเลยไม่ต้องไปหาหมอ พระเจ้าก็ ช่วยตามความเชื่อที่บอกว่าเชื่อจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และพระองค์ก็ทรงกระทำอย่างนั้นจริงๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานประสบการณ์นี้ ที่พระองค์อนุญาตให้ข้าพเจ้าเจ็บป่วย เลยรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิต เป็นพระเจ้าที่สามารถสำแดงกับเราได้ หลายๆวิธีของพระองค์ ไม่ว่าจะผ่านคำอธิษฐาน ผ่านพระคัมภีร์ หรือผ่านการเยียวยารักษา สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ว่าทุกครั้งที่ท่านมาแสวงหาพระเจ้า เข้ามานมัสการพระเจ้า อยากให้ท่านได้นมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจ แล้วก็วางภาระทั้งสิ้นไว้ที่พระบาทพระองค์ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเคยรักษาข้าพเจ้ามาแล้วอย่างไร พระองค์ก็จะทำการอัศจรรย์และรักษาพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ